สาบอกเลยว่าคอร์สเนี้ยสำหรับสามันคุ้มมากๆ คือคุ้มมากๆอะค่ะ แล้วก็มันทำให้ เราอะค่ะจากคนที่ไม่กล้าเปลี่ยนมาเป็นกล้า จากคนที่ กดปุ่ม ไลฟ์ไม่กล้าที่จะกดปุ่มไลฟ์สด ไม่กล้าที่จะกดปุ่มอัดวิดีโอกลับกลายมาเป็นแบบคนที่กล้า นอกจากเราได้แบบว่าเทคนิคในเรื่องของ skill ออนไลน์ต่างๆ ในเรื่องของการไลฟ์แล้วอะค่ะ สิ่งที่ได้จากคอร์สนี้ก็คืออย่าง โค้ชอะค่ะเขาจะเอาเทคนิคในส่วนของ nlp มาผสมอะค่ะ เหมือนโค้ชอะค่ะคือดึงศักยภาพของเราออกมาผสมกับ skill ออนไลน์ด้วยอะค่ะ มันทำให้เราแบบว่าจากที่แบบว่า มีของอยู่แล้ว แล้วโค้ชแบบยิ่งมันดึงศักยภาพ มันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกมีของมากกว่าเดิม มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา proud เราเก่งมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ อันนี้คือเราได้อะไรเยอะๆเยอะแยะมากจากคอร์สเนี่ยค่ะ อย่างสิ่งที่สาได้เนาะ ได้ในเรื่องของความกล้ามากขึ้น ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ในเรื่องของแบบ skill ออนไลน์เกี่ยวกับทักษะการไลฟ์หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาเรียนกันเยอะๆค่ะ บอกเลยว่าแบบ ถ้าเทียบกับราคาแล้วแบบมันเทียบกันไม่ได้เลยค่ะ แบบมันคุ้มโคตรคุ้มมากๆเลยค่ะ